ขอสวัสดีตอนเช้าๆ ของวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมจะ พามาดูว่าทำไม ต้นพะยูงของผมมันถึง สูงเปลาแล้วก็ตรง นะครับ จะพาไปดูพะยูงต้นนี้นะครับ พะยูงต้นนี้ตกปลูกมาสองปีเศษๆนะครับ มันเคยสูงสามเมตร แต่ว่า ไม่รู้มันเจออะไรเข้านะฮะยอดมันตาย นะผมก็เลยตัด ส่วนที่ตายออกนะครับ นะครับตัดส่วนที่ตายออก ให้คงเหลือส่วนที่ยังเขียวอยู่ไว้นะฮะแล้วมันก็แตก ยอดออกมา มันแตกยอดออกมา แต่แล้วเราก็จะเลือก นะฮะเลือกกิ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไปมัดไว้กับต้นไผ่นะครับต้นไผ่ยาวๆสี่เมตรนะฮะ กิ่งที่เรามัดเนี่ยมันก็จะ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ นะสังเกตว่ามันจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็มัดขึ้นไปเรื่อย นะฮะ ส่วนกิ่งที่ เราไม่ได้มัด นะครับอย่างกิ่งนี้นะฮะ ที่เราไม่ได้มัด กิ่งนี้ กิ่งนี้กิ่งนี้ นะครับ มันก็จะไม่ยาวไปมากมายนะครับมันก็จะหยุด มันก็จะหยุดนะครับ หยุดหยุดยาวนะครับแต่ว่าจะแตกกิ่งก้านออกไป ผลิตใบมาให้ต้นโตต่อไปนะครับ ส่วนที่ กิ่งที่เรามัดขึ้นไปเนี่ย มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแตกกิ่งเป็นระยะระยะนะฮะระยะสัก ประมาณสองเมตรมันก็จะแตกกิ่งอีก อีกชุดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะฮะต้องต้องปีนบันไดนะ พอมาถึงตรงนี้นะฮะ มันก็หักอีก ตรงเนี้ยมันหักอีกพอลมแรงหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว นะครับเราก็เลือกกิ่งที่ อ่าตรงนี้มันหักอีก หักตรงนี้นะครับ อ่าไม่เห็น อ่าเราก็เลือกกิ่งที่มันสมบูรณ์นะครับมัด ต่อขึ้นไปอีก นะครับ มัดต่อขึ้นไปอีก ตอนนี้มันก็สูงประมาณสัก สามเมตรกว่าแล้วนะฮะ มันจะมันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ถึงยอดนู่นเลยนะฮะ มันก็ยังจะพยายามสูงขึ้นไปอีกแต่ว่าไม้มันสุดแล้ว มันก็จะงอออกมา แต่ถ้าเราสามารถที่จะปีนมัน ไปผูกขึ้นกับไม้ไปอีกมันก็จะขึ้นไปอีกนะฮะ จนกระทั่ง ประมาณสี่เมตรก็จะหยุด มันจะเริ่มแตก ยอดออกเลยเห็นไหมครับ จะเริ่มแตกยอดออก ยอดเล็กๆเนี่ย มันจะเริ่มแตกยอดออก ทีนี้มันก็จะหมดแล้วฮะสูงสุดไม่เกินสี่เมตรฮะเท่าที่ปลูกมา ส่วน ส่วนกิ่ง เล็กๆที่เราไม่ได้เลือกให้มันโต นะครับ มันก็จะสุดสั้นๆนี่เองฮะประมาณสักศอกเดียวมันก็จะสุดละ มันจะไม่โตไปไหนนะฮะ มันจะโตเฉพาะที่เราเลือกผูกกับไม้ไผ่ ผมผมเดา ในทัศนคติส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่ามันพยายามแข่งกับไม้ไผ่ ครับมันพยายามแข่งกับไม้ไผ่ไปเรื่อยๆเราคอยมัดมันไว้เนี่ยมันก็จะ สูงแล้วก็ตรงนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะ ส่วนกิ่งเล็กๆพวกนี้ ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็สามารถตัดมันทิ้งได้นะครับ สามารถตัดมันทิ้งได้ แต่ว่า ถ้ายังไม่จำเป็นนะฮะเราก็ปล่อยให้มันเลี้ยง ลำต้นไปก่อนก็ได้นะครับมันจะได้โตเร็วขึ้นนะครับ แล้วแล้วพอลำต้นโตแข็งแรงพอสมควรเราค่อย ค่อยตัดแต่งมันก็ได้นะครับ ครับ อันนี้ ก็จะขอบอกว่ามันเป็นทัศนคติส่วนตัวนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ที่ปลูกแล้วมันได้ลำต้นตรงๆสูงๆนะครับ เอ่อแล้วก็ ก็ต้องขอเตือนไปล่วงหน้าว่าไอ้ตรงๆสูงๆอย่างเงี้ยต้นมันจะเล็ก แล้วมันจะไม่ ไม่สามารถทนแรงลมได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง คอยหาทางแก้ปัญหาเรื่อง พายุลมพายุให้ดีนะครับเพราะว่า หักแน่นอนครับผมเจอหักมาหลายต้นแล้วครับ วันนี้ก็ ขอจบ ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ